CGN Thai.
จะเป็นนักร้องกับวงนี้เราอยากจะไปกับเพื่อนกลุ่มนี้เหมือนกับต่างคนต่างเริ่มมีแนวทางเพลงที่ชัดเจนออกไป ก็เลยคุยกับเพื่อนเอ้ยงั้นเรายุติ 23'O ไหมพอต่างคนต่างแยกย้ายไปเนี่ยเราต้องทำคนเดียวครับ มันเขียนเพลงไม่ได้มันทำไม่ได้เราก็ไปนั่งกินเหล้ากินเหล้าเสร็จก็ซื้อบุหรี่ซองหนึ่งก็เงิน500 บาทก็จะหมดภายในคืนหนึ่งแล้วมันก็จะวนกลับมาทุกๆครั้งครับเราจะต้องทำยังไงวะไอ้ประโยคนี้มันวนเวียนในหัวผมตลอดเลยไม่มีกำลังที่จะคิดในแง่บวกได้เลยครับ เราได้รู้จักกับแฟนครับเขาก็ส่งคลิปเพลงนมัสการมาให้เราทุกๆอาทิตย์เฮ้ยอะไรวะทำไมแบบดนตรีคริสเตียนมันสนุกจังมันมีโซโล่ด้วยเหรอแบบอะไรเงี้ย ตอนนั้นเริ่มไปโบสถ์เพราะว่าดนตรีครับอารมณ์ประมาณว่าเอ๊ะฟรีคอนเสิร์ตหรือเปล่าวะวันอาทิตย์ในใจเราที่มันเคยแบบมีเหมือนเมฆหนาๆมันหายไปหมดเลยครับ แล้วตั้งแต่วันนั้นผมก็รู้สึกว่า พระเจ้าเป็นใครวะ สวัสดีครับชื่อ Tah ครับผมศิวัชและเพื่อนครับผมเป็นนักร้องครับแล้วก็เป็นนักแสดงอิสระครับทำเพจ Tah and Friends ครับแล้วก็มีเพจ Tah and God ครับเป็นคนเขียนบทความแล้วก็วาดรูปภาพประกอบครับในเพจ Tah and God ผมเป็นคริสเตียนมา 5-6 ปีครับ ประมาณ 5-6 ปี ตอนนั้นเราทำ 23'O ประมาณแบบ 4-5 ปีครับก็มีเพลงที่แบบ มีเพลงฮิตเพลงหนึ่งครับชื่อว่าเรือรางและจางหายก็โหมีคนฟังเยอะครับเป็น10 ล้านเลยครับแต่เพลงอื่นก็ไม่ค่อยนะแต่หมายถึงว่าเพลงนี้ก็ทำให้แบบเริ่มเป็นที่รู้จักในฐานะนักร้องมากขึ้นเราก็เช่าบ้านอยู่กับเพื่อนเลยครับทำเพลงด้วยกันแต่นี้พอเรียนจบมาเนี่ยมันก็เหมือนกับต่างคนต่างเริ่มมีแนวทางเพลงที่ชัดเจนออกไป ก็เลยคุยกับเพื่อนเอ้ยงั้นเรายุติ 23'O ไหม คาดหวังว่าเราเนี่ยอยากจะเป็นนักร้องกับวงนี้เราอยากจะไปกับเพื่อนกลุ่มนี้ให้แบบ ให้แม่งดังสุดๆเลยเพราะมันเป็นความฝันในช่วงที่แบบจริงจังมากครับแต่ว่าจนสุดท้ายแล้วเนี่ยมันคุยกัน ในหมู่เพื่อนนะครับแต่ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันแต่ว่าเราคุยกันว่าโอเคต่างคนต่างมีแนวทางที่ชอบก็เลยยุบวง พอยุบวงตอนนี้มันก็เคว้งครับมันเคว้งอยู่ประมาณแบบเกือบปีเลยครับเพราะว่า เราทำเพลงคนเดียวไม่ได้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆทั้ง5คนเนี่ยจะช่วยกันตลอดแต่ตอนนี้พอต่างคนต่างแยกย้ายไปเนี่ยเราต้องทำคนเดียวครับ มันเขียนเพลงไม่ได้มันทำไม่ได้มันก็งมอยู่ ประมาณปีหนึ่งที่แบบ เราจะต้องทำยังไงวะ คือทุกวันตื่นขึ้นมามันมีเงินเก็บอยู่บ้างครับแต่ว่า เราไม่มีเงินในอนาคตเลยครับตอนนั้นยังเป็นนักศึกษาอยู่แต่ว่ารายได้หลักเนี่ยก็มาจากการเล่นดนตรีกลางคืนตอนนั้นเหมือนเราจะเล่นได้แค่แบบประมาณวันละ500 600ประมาณนี้ครับแต่ว่า ทุกๆวันมันก็จะวนลูปมาเราก็ไปนั่งกินเหล้าก่อนตั้งแต่ประมาณแบบ2 ทุ่ม จนเริ่มเล่นพอเล่นเสร็จก็กินเหล้ากินเหล้าเสร็จก็ซื้อบุหรี่ซองหนึ่งก็เงิน500 บาทก็จะหมดภายในคืนหนึ่งแล้วมันก็จะวนกลับมาทุกๆครั้งครับโดยที่แทบไม่ได้สนใจการเรียนเลยครับได้เกรด 0.6 ครับตอนนั้นนะ โดนไล่ออก พอเหมือนกับเราได้รู้จักกับแฟนครับตอนนั้นเรียนมหาลัยด้วยกันครับเราก็คบกัน เขาเป็นคริสเตียนมาแล้วล่ะแต่ว่าเขาก็มีวิธีในการประกาศที่เขารู้สึกว่าถ้าเกิดเขาจะมาบอกกับเราเรื่องพระเจ้าโดยตรงเราก็อาจจะแบบไม่ได้สนใจขนาดนั้นเขาก็เลย เลือกวิธีการที่ส่งคลิปเพลงนมัสการมาให้เราทุกๆอาทิตย์บางทีก็แบบส่งที่โบสถ์มาให้ครับก็เป็นคนโซโล่กีตาร์มีกลองตีมันๆแล้วก็แบบมันมีแบบเอฟเฟกต์แบบแตกเลยเหรอเฮ้ยนี่มัน เพลงร็อกนี่หว่าอะไรเงี้ยเฮ้ยอะไรวะทำไมแบบดนตรีคริสเตียนมันสนุกจังนี่มันไม่ใช่ดนตรีของศาสนาที่เรารู้สึกนี่หว่าเรารู้สึกว่าดนตรีของศาสนามันจะต้องเป็นอะไรที่แบบว่าเรียบง่ายไม่กระโดดไม่สนุกอะไรเงี้ยครับแต่ตอนนั้นเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันคืออะไรอะ ดนตรีนี้กับมันคือส่วนหนึ่งของศาสนาคริสต์เหรออะไรเงี้ยครับใช่ครับ
แสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยชอบดนตรีมาก
ใช่ครับใช่ตอนนั้นเริ่มไปโบสถ์เพราะว่าดนตรีครับ สารภาพตรงๆว่าอยากไปฟังเพลงอารมณ์ประมาณว่าเอ๊ฟรีคอนเสิร์ตหรือเปล่าวะวันอาทิตย์ใช่ครับแล้วก็แบบ เราชอบฟังเพลงชอบดูคอนเสิร์ตใช่ไหมครับแล้วทีนี้พอเขาส่งคลิปมาให้เราก็แบบอยากไปโบสถ์เพราะว่าอยากไปดูดนตรีไม่ได้สนใจว่าจะเป็นพระเจ้าหรือจะแบบอะไรเลยครับมันว่างครับก็เลยอยากไป ตอนที่ไปครั้งแรกจำได้ว่าทะเลาะกับเพื่อนครับเหมือนเพื่อนที่เราสนิทกันอะทะเลาะกันแล้วอาจารย์ที่เทศน์วันนั้นเนี่ยประโยคแรกเลยบอกว่าใครตบแก้มซ้ายเราให้ยื่นแก้มขวาให้ตบใช่ไหมครับผมก็คิดในใจแบบ อะไร สอนอะไรงงมากแล้วก็บอกว่า เวลาเราโกรธใคร ให้เรายิ้มให้คนนั้นให้เรารักคนที่แบบเราไม่ชอบให้ได้ตอนนั้นนะผมคิดในใจว่าแบบแปลกมากคือแบบสอนอะไรไม่เข้าใจทำไมเราจะต้องไปรักคนที่เขาไม่น่ารักด้วยหลังจากที่เรากลับมาจากโบสถ์เราเจอเพื่อนคนนั้นที่เราเริ่มรู้สึกไม่สบายใจใช่ไหมครับไอ้ประโยคนี้วนเวียนในหัวผมตลอดเลยผมก็เจอหน้าเพื่อนผมก็แบบมองแบบเราก็มองหน้าเขาเขาก็มองหน้าเราคือในใจมันก็รู้สึกแบบคุกรุ่นนิดนึงแต่ว่า มันมีพระคัมภีร์ข้อนี้ครับที่อาจารย์บอกเราว่าแบบให้เรายิ้มให้กับคนที่ไม่น่ารักพระคำข้อนี้มันอยู่ในหัวผมก็เลยแบบลองแบบ ยิ้มให้ ไม่รู้ตัวครับเผลอยิ้มให้เขาเรียบร้อย ไอ้เพื่อนคนนั้นก็มองหน้าแล้วก็ยิ้มกลับครับผม ปรากฏว่าในจังหวะที่เพื่อนยิ้มกลับครับเรารู้สึกว่าในใจเราที่มันเคยแบบมีเหมือนเมฆหนาๆมันหายไปหมดเลยครับ แล้วเราก็นั่งคิดว่าเฮ้ยเราโกรธอะไรเขาวะแล้วมันหายไปหมดเลยครับแล้วตั้งแต่วันนั้นผมก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันเป็นหลักการอะไรวะที่ให้เรายิ้มให้กับคนที่ไม่น่ารักหรืออะไรเงี้ยครับ ผมก็รู้สึกว่า พระเจ้าเป็นใครวะ ก็พยายามหาโอกาสไปโบสถ์มากขึ้นครับได้ฟังคำเทศนามากขึ้นแต่ไปช่วงแรกก็ยังไม่ค่อยเข้าใจครับแบบ งงบ้างหลับบ้างนู่นนี่นั่นแต่ว่า พอประมาณแบบ 3-4 เดือนนะครับเราเริ่มอยากจะรู้ว่าแบบพระเจ้าเป็นใครจริงๆมันเหมือนกับว่า เรารู้จักของชิ้นนี้แต่ว่าเรายังไม่ได้กิน เราก็เลยแบบอ๋อแบบเราคาดคะเนว่าแบบ มันจะเป็นรสชาติแบบนี้แต่พอมันยังไม่ได้กินมันคาใจแล้วว่ามันจะเป็นยังไงก็เลยตัดสินใจ เราอยาก จะ รู้จักมากกว่านี้ก็เลยรับเชื่อประมาณ4 เดือนหลังจากวันนั้นนะครับ ตอนนั้นมันเป็นช่วงเดียวกับที่ผมเริ่มมาเชื่อพระเจ้า เกตเป็นคนเดียวที่บอกผมว่าเชื่อว่าเราทำเพลงได้ครับเฮ้ยงั้นทำเพจไหม ชื่อว่า Tah and Friends ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าคำว่า Tah and Friends มันเป็นคำที่มีความหมายในชีวิตเรามากเพราะว่าในเส้นทางดนตรีอ่ะเราทำคนเดียวไม่ได้เลยเพราะเราไม่เก่งเลยและหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็ มีเพลงแรกครับในฐานะ Tah and Friends ก็คือเพลงเรืออวกาศเราเขียนเพลงนี้เพราะว่าเราเชื่อว่า ในแต่ละชีวิตแหละมันจะมีคนที่ให้กำลังใจเราอยู่ใช่ไหมครับผมคิดว่าพระเจ้าเป็นกำลัง แล้วก็เป็นแสงส่องทางในชีวิตผมด้วยเป็นเส้นทางที่ผมไว้วางใจได้มันก็เปรียบเสมือนเรือที่ทำให้เราได้ไปถึงฝั่งฝันได้คือเรือลำนี้เขาจะแบบโคตรเชื่อใจเราเขาจะให้กำลังใจเรามันจะทำให้เราเนี่ย ไปอยู่ในทุกๆที่ได้ไม่ว่าจะเป็นแบบเป็นน้ำเป็นดินเป็นทรายหรือแม้กระทั่งในอวกาศก็ตามเนี่ยผมก็เลยโห ผมทำได้ ผมก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมาเรืออวกาศก็เลยเป็นเพลงแรกของ Tah and Friends ครับ พระเจ้าก็ตรัสกับผมในเรื่องของการงานนะครับเป็นเหมือน2เส้นที่แบบวิ่งคู่กันฝั่งหนึ่งก็คือ Tah and Friends ใช่ไหมฝั่งหนึ่งคือการนมัสการพระเจ้า ซึ่งทั้งสองเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมรักก็คือการเล่นดนตรี ใน Tah and Friends เนี่ย ก็มีเส้นทางที่ขับเคลื่อนไปข้างหน้าพระเจ้าก็อวยพรผู้คนต่างๆเข้ามาช่วยในการเขียนเพลงมันก็มีเพลงออกมามากขึ้นมีแม้จะเนิ่นนานเธอลืมอะไรไปหรือเปล่ามีมันไม่จริงมีสักวันจะกลายเป็นฝนมันก็ไปในทางหนึ่ง ส่วนในเรื่องของการนำนมัสการในการเล่นดนตรีเนี่ยพระเจ้าก็จะเตรียมให้ผมได้ไปรับใช้มากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันครับตอนเริ่มเป็นคริสเตียนละเขาก็เริ่มถามว่าทำอะไรได้บ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมบอกอ๋อผมเล่นกีตาร์เป็นครับหลังจากนั้นก็เริ่มได้ไปเล่นกีตาร์โปร่ง พอเล่นกีตาร์โปร่งเสร็จปุ๊บคนก็เริ่มรู้ว่าเราตีกลองได้ ก็ไปตีกลองที่งานเล็กๆไปตีกลองที่โบสถ์ใหญ่บ้างไปเล่นกีตาร์เล่นเบสได้ไปร้องเพลง ในที่อื่นที่ไม่ใช่โบสถ์เราครั้งแรกครับ แล้วพอไปที่นั่นปุ๊บก็ได้เจอกับพี่ๆ W501 แล้วก็ได้เจอกับคนต่างๆมากมายหลังจากนั้นเนี่ย ในเส้นทางของการนมัสการพระเจ้าที่เราได้ใช้การเล่นดนตรีของเราเนี่ยพระเจ้าก็อวยพรขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกันมันเหมือนกับเป็น2เส้นที่แบบ ไปด้วยกันตอนนี้ครับ
คิดว่าถ้าเกิดไม่มีพระเจ้าแล้วจะมาถึงจุดนี้ได้
ไม่มีทางครับ ไม่มีวันนี้แน่นอนถ้าไม่ได้มีพระเจ้าครับ เพราะว่า ทุกสิ่งที่มันออกมาจากผมใน Tah and Friends นะครับไม่ว่าจะเป็นในบทความ ในการสัมภาษณ์ ไม่ว่าจะเป็นการนำนมัสการหรือว่าในการร้องเพลงทั่วไปก็ตาม สิ่งเหล่านี้ที่มันออกมาเป็นเพราะว่าผมมี Tah and God ข้างในครับ เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าพระเจ้าคือส่วนหนึ่งในชีวิตของผมที่ทำให้ทุกคนเห็นผมเป็นแบบนี้ ตอนนี้ก็มีเพลงผมในนามของ Color K ครับชื่อเพลงว่าแม้เหลือเพียงหยดน้ำตาเพลงนี้เนี่ยผมเขียนเองครับแล้วก็มีพี่ๆช่วยเรียบเรียงแม้เหลือเพียงหยดน้ำตาเนี่ยผมเขียนขึ้นมาเพื่อให้กับน้องๆแล้วก็เพื่อนๆหลายคนที่เป็นโรคซึมเศร้า ผมก็เคยไม่เข้าใจเขาว่า ทำไมคนเราจะต้องคิดไม่ดีทำไมคนเราจะต้องคิดลบด้วยใช่ไหมครับแต่ว่าเขาไม่ได้อยากจะเป็นคนคิดไม่ดีเพียงแต่ว่าเขาไม่มีกำลังที่จะคิดในแง่บวกได้นะครับ
จะคว้าอะไรไม่ได้เลย เดินมาไกลแต่เหมือนว่ามันกลับคุ้นเคย กับความผิดหวัง ล้มเหลว
พระเจ้าไม่เหมือนศาสนาเลยครับ สำหรับผมพระเจ้าไม่ได้มี กฎเกณฑ์หรือว่าข้อบังคับอะไรเลยครับพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ง่ายมากพอเรามีพระเจ้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่โลกใบนี้ให้กับเรามาเนี่ย ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะเปลี่ยนสิ่งเหล่านั้นให้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ เหมือนตอนที่ผมโดนทายอ่ะ คือตอนที่ผมไม่มีพระเจ้าผมก็เชื่อว่าแบบโอ้ชีวิตเราแม่งบัดซบมากเลยเราแม่งเรียนไม่เก่งโอ้เราแม่งแบบ แย่มากแต่พอผมมีพระเจ้าผมก็เชื่อว่าการโดนทายเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิตของผม เพราะว่าทำให้ผมได้พบกับพระเจ้าในเวลาต่อมาทำให้ผมได้มีวิถีชีวิตที่แตกต่างออกไปนี่แหละมั้งครับ น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมรู้ว่าพระเจ้าอยู่กับผม มันก็เลยเริ่มเป็นเหตุการณ์เล็กๆที่สะสมความเชื่อมา ผมคิดว่าไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เราได้เปลี่ยนแปลงในชั่วข้ามคืนครับในเรื่องของพระเจ้าก็เหมือนกันนะครับ ความเข้มแข็งของพระเจ้าเนี่ย มันเป็นมาราธอนมันคือการที่เราค่อยๆเพิ่มความเชื่อเล็กๆเล็กๆเล็กๆมาเรื่อยๆครับจนทำให้ผมรู้สึกว่าผมมั่นใจในพระเจ้าว่าไม่ว่าอนาคตผมจะมีปัญหาที่ใหญ่มากแค่ไหนก็ตามผมก็จะนึกถึงสิ่งที่ผ่านมาว่าโอ้มันมีแบบเหตุการณ์ที่พระเจ้าแบบ ทำงานให้กับเรานะพระเจ้าแบบอวยพรเรามาเมื่อผมมองที่เหตุการณ์เหล่านั้นนะทำให้ผมรู้สึกว่า ผมผ่านไปได้ เรามีพระเจ้าองค์เดียวจบครับมันเป็นความเชื่อและมันเป็นความกล้าหาญที่แบบ all in one มากๆครับเราไม่ต้องการสิ่งอื่นเลย โดยพระเจ้ามันง่ายมาก ผม Tah ครับผมเชื่อในพระเยซูครับ